สวัสดีครับสแตม Power Ranger Talk Talk นะฮะ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ Power Ranger Talk Talk Short News นะฮะ ข่าวว่าข่าว Short News ของคลิปนี้ก็คืออะไรนะฮะ ก็คือเมื่อช่วงประมาณ บ่ายโมง นะฮะ ประมาณบ่ายโมงของวันนี้วันที่ 2 มิถุนายนนะฮะ มีการปล่อยภาพหลุด ของMighty Morphin White Ranger Metalic Armor นะครับผม ออกมานะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีข่าวลือ เรื่องจะปล่อยให้พรีออเดอร์เนี่ยมาแล้วนะฮะ สักประมาณครึ่งเดือนที่แล้ว และตอนนี้ของจริงๆก็ออกมาแล้วนะฮะ โดยหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นะครับ Metalic Armor เนี่ยก่อนหน้านี้มีการออกมาแล้วทั้งหมด 5 ตัวนะฮะ ก็จะเป็นล็อกกี้อดัม ไอชา มิลลี่ แล้วก็แคทเธอรีนนะฮะ 5 ตัวนี้ ในทีวีซีรีส์เนี่ย Metalic Armor นะฮะ เป็นเกราะอัปเดตที่ซอดอนกับอัลฟาเนี่ย สร้างมาเพิ่มพลังให้กับตัว Power Ranger เพราะว่าจำเป็นต้องสู้กับตัวพวก Tenga Warrior ที่มีการอัปเดตนะฮะ พวกเขาก็เลยทำชุดเกราะที่มีเวอร์ชันอัปเดตขึ้นมา ก่อนหน้านี้ก็จะมีออกมาแล้ว 5 ตัวที่พูดไปเมื่อกี้นะฮะ แล้วตอนนี้ตัวที่ออกใหม่ก็คือตัว White Ranger ซึ่งเป็นของ ทอมมี่ สวยดีนะฮะ มันจะเป็นสีออกใสๆ พลังของชุดเกราะ Metalic Armor เนี่ย ก็จะ มีความเร็วเพิ่มขึ้น มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น แล้วก็ต้านทานเวทมนต์นะฮะ เป็น skill ที่เก่ง มาก ถึงมันจะโผล่มาน้อยนะฮะ โผล่มาแค่ 5 ตอนแล้วกันเนาะ ประมาณนั้น ข้อเสียก็มีแค่ไม่สามารถใช้นอกโลกได้นะครับ เท่านั้นเอง ก็น่าจะจบแล้วนะฮะ ข่าวสั้นสำหรับวันนี้ ไว้ถ้ามีข่าวสั้นอัปเดตอะไรมาทาง Power Ranger Talk Talk จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับฟังกันอีกนะครับผมแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ